พระเดชพระคุณพระเทพประสิทธิมนต์ ที่ปรึกษาเจ้าคณะกรุงเทพมหานคร เจ้าอาวาสวัดศรีสุดารามวรวิหาร กำลังสำรวจพื้นที่เตรียมการสร้างโรงพยาบาลสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ บริเวณถนนสงประภา เขตดอนเมือง กรุงเทพมหานคร สำหรับโรงพยาบาลแห่งนี้จะเป็นโรงพยาบาลแห่งที่สี่ที่พระเดชพระคุณพระเทพประสิทธิมนต์เป็นประธานดำเนินการและอุปถัมภ์การก่อสร้าง ก่อนหน้านี้ โรงพยาบาลที่สร้างแล้วเสร็จและได้เปิดบริการแก่ประชาชนแล้ว ได้แก่โรงพยาบาลราชพิพัฒน์ โรงพยาบาลคลองสามวา และโรงพยาบาลพระมงคลเทพมุนี ซึ่งอยู่ในระหว่างการก่อสร้าง ส่วนโรงพยาบาลสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ อยู่ในระหว่างการเตรียมการสร้าง นับเป็นโรงพยาบาลแห่งที่สี่ที่พระเดชพระคุณพระเทพประสิทธิมนต์จะดำเนินการสร้างต่อไป